ขวัญ อุษามณี โพสต์ฟาดแรง แซน เพื่อนแตงโม ปมบอดี้สูทปัสสาวะยังไง วันนี้ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ทางด้านแซน เพื่อนที่อยู่บนเรือลำเดียวกันกับแตงโมนิดา ได้เดินทางมาสอบปากคำและแถลงเรื่องที่เกิดขึ้น โดยมีบางช่วงบางตอน ที่แซนได้ตอบกลับเรื่องแตงโมใส่ชุดบอดี้สูทปัสสาวะยังไง แซนกล่าวว่าพี่ไม่เคยหรือ ไม่เคยปัสสาวะแบบเร่งรีบในชุดบอดี้สูทหรือ ถ้าเกิดว่าพี่เคย จะทราบกันดีว่าทำยังไง ไม่ค่อยอยากอธิบายตรงนี้มันไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ ซึ่งไม่เห็นว่าแตงโมใส่บอดี้สูทแบบไหน และล่าสุดขวัญ อุษามณีนักแสดงสาวเบอร์ต้นๆของเมืองไทยก็ได้ออกมาโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวโต้กลับแซนถึงประเด็นข้างต้นว่าไม่เคยค่ะ ทำไม่ได้ด้วย ถ้าใครทำได้ช่วยสอนทีค่ะว่าทำยังไง ใส่บอดี้สูทเข้าห้องน้ำคือขวัญต้องถอดเริ่มนับหนึ่งใหม่เลย ใครทำได้ช่วยสอนทีค่ะ มีใครใส่ปัสสาวะได้เลยหรือเปล่า และก็มีชาวเน็ตมาคอมเมนต์บอกว่า ถึงจะดึงมาแอบข้างหลังก็ต้องถกกระโปรงขึ้นอยู่ดี ใครจะกล้าเปิดรับลมโชว์กลางแม่น้ำแบบนั้นฟังแล้วเกลียด จากใจคนใส่บ่อยทำไม่ได้ค่ะ ต้องถอดเหมือนกัน จริงค่ะจะแหวกยังไงคะถามจริง มันยากมากๆเลยที่จะทำอะไรแบบรีบๆ จริงค่ะ แล้วในเรือในขณะที่เรือแล่นใครจะไปฉี่ อย่างน้อยถ้าทนไม่ได้จริงๆ ก็ควรจะให้เรือจอด นี่ไม่เคยทำค่ะแต่รู้ว่าทำยังไง ดูจากสภาพแล้วมันทำได้ด้วยหรอคะงง ถ้าโมเอามือจับขาคุณไว้ทั้งสองข้าง แล้วแตงโมจะเอามือที่ไหนไปแหวก